เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTman TV นะครับผม แล้วนี้ก็กลับมาอยู่ในเกมในตำนานของเรานะครับผมเป็นเกมที่ผมเล่นทุกวันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม League of Legends Wild Rift นะครับผมซึ่งก็ไม่ลงนานแล้วนะเพราะว่า ต่อย ต่อยเอ้าการเลนหาย หายไปไหนเพื่อนกลับมาก่อน <laughs> นี่เตะนี่เตะเอ้าโอ้โหเฮ้ย ฮึบต่อยกาเลนอย่าไปยอมโอเคเพื่อนเฮ้ยผมไปอยู่นะ เฮ้ย ปึ๊บ คุ้มคือฝีมือผมทั้งนั้นแหละคุณผู้ชมก็คิดดูดิ เอ้าโหเฮ้ย เอาไหมล่ะ ฮึบ เรียบร้อย เตะทีเดียวตาย โอเค เฮ้ยผมชนะ ฮึบ โป๊ะ เอาบ่ ผมว่าผมชนะว่ะ เขาคิดจะเตะกับผมเหรอ ทีมทะเลาะกันอีกแล้วโอ้โหทะเลาะกันทำไมครับ เราชนะได้นะถ้าเกิด เรียบร้อยเตะ เตะ การคอหักไงตะเกีย ไม่เอาเพื่อนโอ้ยคน AFK ก่อนคนอื่นไปชัดดาเขาอีก ผมไปก่อนละ ฮึบเฮ้ยขอโทษครับ การทันไหมน่ะผมว่าแพ้แล้วล่ะคุณผู้ชมเกมนี้จะเป็นเกมค่อนข้างสั้นนะครับผม <laughs> นี่ เฮ้ย ถอยคุ้มอยู่นะอย่าโกรธกันเลย อะไรเพื่อน บ้องเรียบร้อยนิ่งเลยกลับบ้านละ เฮ้ยเอ็กโคใจเย็นเพื่อน โคกลับมาก่อน พี่แกไม่คิดจะกลับเลย เห็นไหม เฮ้ย ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวอยู่ใกล้กันก่อนทิชมีอะไรจะ ลาบอกลาไหม มีอะไรจะบอกลาไหมเพื่อน <laughs> อึ๊บเด้งสองเด้งดึงเลยเป็นยังไงแล้ว เรียบร้อย easy พูดเล่นนะครับผมอย่าไปจริงจัง ผมจะมังกร พวกคุณจะแย่งมินเนี่ยนผมทำไม บอง <laughs> ชุดเดียวตาย เจ็บอะดิ ผมก็เจ็บเหมือนกัน เอา ไปเพื่อนแค่ป่าเขาคนเดียวซึ่งป่าเขาไม่ เฮ้ยเกือบ ผมว่าผมไปแล้วคุณผู้ชม เกือบไม่รอดนะเนี่ยตะเกีย เอ้า <laughs> เฮ้ย เฮ้ย bye bye เกือบไม่รอดมังกรเรามีชัยไปกว่าครึ่ง นี่บอง นี่โอ้ย damage บ้าอะไรวะน่ะ นี่ อึ๊บบอง <laughs> ดู damage นั่นดิคุณผู้ชม damage โคตรเวอร์ เขายอมแพ้แต่นะคุณกันป้อมไม่ได้หรอ ปึ๊บอุ๊บป้องเอ้าว้าวแต่ได้เอ้ยไอ้บ้านี่แรงยังเลย <coughs> เอาแล้วครับก็จบแล้วสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับผมก็หวังว่าคุณผู้ชมจะสนุกนะครับผมพยายามจะตัดให้มันสนุกขึ้นแต่ลงคลิปน้อยลงนะผมก็คิดอย่างนั้นนะแต่มันก็ไม่สนุกหรอก <laughs>